ที่รักและเคารพทุกคนนะคะ ที่รักก็เพราะว่ามาอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้ ที่เคารพก็เคารพในคุณธรรมของท่านทั้งหลายนะคะ เพราะว่าท่านมาปฏิบัติธรรมเป็นผู้มีธรรมะ นะคะ ก็ที่คุณราชันพูดนี่ค่ะก็คือว่า ดิฉัน บอกเขาว่าคุยกับเขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าธรรมะเนี่ย จะได้ก็ต่อเมื่อไม่มี คุณราชันก็สงสัยว่าไม่มีอะไร ก็คือ ถ้าเรามีอะไรก็ตามสิ่งนั้นทำให้เราเป็นทุกข์ คุณมีเงินทองมาก คุณก็เป็นทุกข์เพราะกองเงินกองทองนั้นของคุณแหละ ใช่ไหมคะหรือว่ามีใครบอกว่าไม่ทุกข์
ผมไม่ทุกข์นะ
เพราะว่ามีแล้ว
ถ้าไม่มีทุกข์
หนึ่ง ผู้หญิงที่มาติดต่อนะคะมีเงินเยอะเนี่ยเขาก็มาหลอกเอาเงินถูกไหมคะเพราะว่าถ้าลูกไม่หล่อจริงๆเนี่ย ผู้หญิงก็ไม่รักหรอกแต่เขารักเงิน ใช่ไหมคะ แล้วก็ ถ้าหากว่าคุณมีลูกคุณก็ต้องรักลูกคุณถูกไหมคะ แล้วก็เป็นห่วงเป็นใย เลี้ยงจนลูกโตแล้วยังหวงลูกอีกก็มีบางคนน่ะนั่นน่ะคือทุกข์ นะคะ นั่นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ สรุปได้ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้แล้วว่า ไม่มีอะไรเกิดทุกข์เท่านั้นที่เกิด ทีนี้ถ้าเราไม่มีอะไรเลยเราก็ไม่ทุกข์ ฉะนั้น คุณไม่ต้องไปกลัวหรอกค่ะว่า คุณมีลูกแล้วลูกจะไม่รักคุณ คุณมีสามีสามีไม่รักจะไม่รักคุณคุณไม่ต้องกลัวหรอกถ้าเขาไปจากคุณได้คุณจะสว่างเลย โล่งเลย คุณเข้าวัดได้สบายเลย ใช่ไหมคะ
ชวนกันเข้าก็ได้นะครับ
คุณอยากจะมาอยู่วัดเนี่ยถ้าคุณมีครอบครัวเนี่ยคุณมาอยู่ได้ไหมล่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวก็มีการงอนมีการโกรธมีการต่อว่าต่อขาน
มีใคร
ไปอยู่ทำไมตั้งหลายวัน ฉันก็ ไม่มีอะไรจะกินไม่มีใครมาดูแลเลยไม่มีใครมาทนุถนอมฉันที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
มีใครอยากเถียงผมมีไมค์ว่างอยู่นะครับ
เนี่ยนะคะใครอยากเถียงเถียงได้เลยค่ะ <laughs> ทีนี้ทุกข์นั้นเราจะดับได้อย่างไร มันก็ต้องดับได้เมื่อเราก็ไม่มีอะไรอ่ะก็คือว่า เราไม่มีความโกรธ เราไม่มีความหลง เราไม่ชอบเราไม่มีความชอบไม่มีอะไรสักอย่างนั่นแหละคือเราจะได้ธรรมะได้ เพราะว่า มันเป็นเรื่องจริง เพราะถ้าเรามาปฏิบัติธรรมเรายังโมห่วงตัวเองว่า อุ้ยฉันต้องตื่นแต่เช้าอย่างนี้ฉันก็นอนไม่สบายสิ แล้วคุณจะปฏิบัติได้ไหมล่ะ ใช่ไหมคะ อุ้ยฉันนั่งนานฉันก็เมื่อยอ่ะฉันเบื่ออ่ะ มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรา ไม่มี เราก็จะได้แต่เมื่อเราอยากได้เราก็จะไม่มี
ชัดเจนเลยครับ